สวัสดีค่ะ อาจารย์ปูเป้โซวอนอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดถึงขั้นตอนหลังการสมัครสอบกันนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะทำที่ไหนทำอย่างไรนะคะ ในหัวข้อคลิปวันนี้นะคะจะมีการเช็ครายชื่อนะคะ การดูเลขประจำตัวผู้เข้าสอบ การดูห้องสอบ รอบสอบ สถานที่สอบ เอกสารที่เราจะต้องนำไปในวันสอบนะคะ การแต่งตัวไปสอบ รวมไปถึงข้อบังคับในการสอบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การเช็ครายชื่อค่ะ เราสามารถเช็ครายชื่อได้ที่ไหนนะคะ เราสามารถเช็ครายชื่อผู้ที่มีสิทธิสอบได้ที่หน้าเพจ Facebook EPS Thailand นะคะ หน้าตาเพจก็จะประมาณนี้ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสอบเข้ารับการทดสอบภาษาเกาหลีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับครั้งที่ สิบสี่ นะคะ อุตสาหกรรมชายครั้งที่ สิบสี่ นะ สำหรับใครที่ต้องการเช็ครายชื่อนะคะ ให้คลิกลิงก์ตรงนี้ค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากสแกนเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้ หน้าตา คิว อาร์ Code ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ พอเราสแกน คิว อาร์ Code หรือว่ากดลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาของเอกสารรายชื่อจะประมาณนี้เลยค่ะ ช่องแรกจะเป็นการบอกถึงลำดับ ช่องที่สองเป็นหมายเลขสมัครสอบนะคะ ช่องที่สามจะเป็นนามสกุลและตามด้วยชื่อนะคะ ช่องนี้นะคะดูดีๆนะคะ ขึ้นต้นด้วยนามสกุลและตามด้วยชื่อนะคะ ส่วนช่องถัดมาจะเป็นเพศค่ะ ก็เป็นตัว เอ็ม เนาะ เป็นผู้ชายนะคะ ช่องถัดมาเป็นประเภทงาน สามช่องสุดท้ายจะเป็นห้องสอบ วันที่สอบ รอบสอบตามลำดับค่ะ เรามาดูช่องห้องสอบกันก่อนค่ะ ห้องสอบตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมี Bangkok ธรรมศาสตร์ Bangkok ธรรมศาสตร์ แล้วก็ Bangkok ที เอช เฉยๆนะคะ ถ้าใครนะคะได้ Bangkok ธรรมศาสตร์นะคะ แปลว่าเราได้ศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ สำหรับใครที่ได้ Bangkok แล้วก็วงเล็บ ที เอช นะคะ แปลว่าเราได้ศูนย์สอบอยู่ที่กรมแรงงานนั่นเองค่ะ ในส่วนของวันที่สอบนะคะ ตัวเลขทั้ง แปด ตัวนะคะ แบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ สี่ ตัวแรกเป็นปีที่สอบ สอง ตัวถัดมาเป็นเดือนที่สอบ สอง ตัวสุดท้ายจะเป็นวันที่สอบ เรามาดูตัวอย่าง สี่ ตัวแรกก็คือปีนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สอง ตัวถัดมาเดือน เดือนที่ แปด สอง ตัวสุดท้ายวัน วันที่ สิบ ช่องสุดท้ายนะคะ จะบอกถึงรอบที่สอบแล้วก็เวลาสอบนะคะ ถ้าใครได้เลขหนึ่งก็คือรอบที่หนึ่ง สำหรับช่องสุดท้ายนะคะ เป็นช่องของรอบที่สอบค่ะ ในหนึ่งวันนะคะ จะแบ่งรอบสอบเป็นทั้งหมดสี่รอบนะคะ ถ้าใครได้เลขหนึ่งก็แปลว่าเราได้รอบสอบรอบที่หนึ่ง ได้เลขสองรอบสอบรอบที่สอง ได้เลขสามรอบสอบรอบที่สาม ได้เลขสี่รอบสอบรอบที่สี่นั่นเองค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นเวลาในการเริ่มสอบ วิธีการเช็ครายชื่อของเราให้รวดเร็วนะคะ แบ่งเป็น สอง วิธีค่ะ นั่นก็คือวิธีที่ หนึ่ง ถ้าใครเข้าด้วยคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ให้เราดาวน์โหลดประกาศรายชื่อ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้กด Control F เขาจะขึ้นช่องให้กรอกข้อมูลจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้เราสามารถกรอกหมายเลขสมัครสอบได้เลยค่ะ ถ้าใครจำหมายเลขสมัครสอบตัวเองไม่ได้นะคะ ให้กรอกเป็นนามสกุลหรือว่าชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ ถ้าใครกรอกในส่วนของชื่อจริงนะคะ ให้เราดูดีๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของชื่ออาจจะมีการซ้ำกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเช็คดีๆ รวมไปถึงนามสกุลด้วยนะคะ วิธีที่สองคือตรวจสอบจากโทรศัพท์มือถือค่ะ ถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือตรวจนะคะ ก็ดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ประกาศรายชื่อมาได้เลยนะคะ มองหาสัญลักษณ์แว่นขยายแบบนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดตรงนี้เราสามารถกรอกหมายเลขสมัครสอบได้นะคะ หรือว่าสามารถกรอกเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องสอบและวันที่สอบกันบ้างค่ะ ห้องสอบจะแตกต่างกันไปตามศูนย์สอบแต่ละที่นะคะ ซึ่งถ้าเป็นที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะมีศูนย์สอบอยู่ สอง ที่ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือศูนย์สอบอยู่ที่กรมแรงงานนะคะ และศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิต สำหรับคนที่ได้ศูนย์สอบอยู่ที่กรมแรงงานนะคะ ช่องห้องสอบนะคะจะขึ้นเป็น Bangkok แล้วก็มีวงเล็บ ที เอช นะคะ สำหรับคนที่ได้ศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิต ตรงช่องห้องสอบนะคะ จะมีคำว่า Bangkok ธรรมศาสตร์อยู่ ศูนย์สอบธรรมศาสตร์ก็จะมีห้องสอบอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องนะคะ แบ่งเป็น room หนึ่ง room สอง room สาม และ room สี่ ก็จะเป็นห้องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับเลยค่ะ อีกศูนย์สอบหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ จะมีอยู่หนึ่งที่นะคะ นั่นก็คือที่ถนนรอบเมือง ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองอุดรธานีนั่นเองค่ะ ถ้าใครได้ศูนย์สอบอุดรธานีนะคะ ก็จะขึ้นเป็นอุดรธานี แล้วก็วงเล็บ ที เอช นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เลขวันที่สอบ สี่ ตัวแรกเป็นปีที่สอบนะคะ สอง ตัวถัดมาเป็นเดือนที่สอบ และ สอง ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นวันที่สอบค่ะ รอบที่สอบและเวลาที่สอบจะอยู่ช่องสุดท้ายนะคะ ถ้าใครมีเลขหนึ่งก็คือรอบที่หนึ่ง เลขสองก็คือรอบที่สอง เลขสามก็รอบที่สาม เลขสี่ก็คือรอบที่สี่นั่นเองค่ะ ซึ่งศูนย์สอบรอบนี้ค่ะ รอบที่ สิบห้า อุตสาหกรรมชายนะคะ เปิดสอบอยู่ทั้งหมด สอง ศูนย์นะคะ อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครทั้ง สอง ศูนย์ ถ้าใครขึ้น Bangkok วงเล็บ ที เอช นะคะอ่ะแปลว่าเราได้ศูนย์สอบอยู่ที่กรมแรงงานนะคะ คนที่ได้ศูนย์สอบอยู่ที่กรมแรงงาน จะสอบอยู่ที่อาคารสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่ได้ Bangkok ธรรมศาสตร์นะคะ แปลว่าเราได้ศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตแบ่งเป็น room หนึ่ง room สอง room สาม และ room สี่ ตามลำดับ ถ้าใครได้ศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตให้เราปักหมุดไปที่อาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตหรือว่าให้ปักหมุดไปที่อาคาร North Wing Hall นะคะ ในส่วนของห้องสอบในวันที่เราไปสอบนะคะ วันที่สอบรอบสอบจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ รอบนะคะ รอบแรก เก้าโมงครึ่ง รอบที่สอง สิบเอ็ดโมง รอบที่สาม บ่ายโมงครึ่ง และรอบที่สี่ บ่ายสามโมงนะคะ ในแต่ละรอบนะคะ คนที่สอบในแต่ละรอบจะต้องไปถึงอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเวลาสอบ ตัวอย่างสำหรับคนที่ได้รอบที่หนึ่งนะคะ เราเริ่มสอบเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เราควรที่จะไปถึงศูนย์สอบนะคะ ก่อนเวลา เก้าโมงครึ่งอย่างน้อย สอง ชั่วโมง นั่นก็คือเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตอน แปดโมง แล้วก็รับฟังคำชี้แจงก่อนสอบเวลา เก้าโมง สำหรับเอกสารสำคัญที่จำเป็นในการสอบนะคะ จะต้องมีใบสมัครสอบ บัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางนะคะ เป็นฉบับจริงเท่านั้นนะคะ หากมีข้อสงสัยในการสอบนะคะ ให้ถามเจ้าหน้าที่ได้เลย ในส่วนของการแต่งกายนะคะ เสื้อต้องเป็นเสื้อคอปกนะคะ กางเกงต้องเป็นกางเกงขายาว รองเท้าต้องเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าหุ้มส้นนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียบหรือว่าข้อบังคับในการเข้าทดสอบภาษาเกาหลีนะคะ หนึ่ง เราจะต้องเช็คอะไรบ้าง เราจะต้องเช็คการแต่งกายตัวเองค่ะ ต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยอย่างที่อาจารย์ได้บอกกันไปนะคะ ไม่สวมกางเกงขาสั้น เสื้อยืดคอกลม หรือว่าเสื้อแขนกุดนะคะ รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้น ไม่สวมรองเท้าแตะนะคะ สิ่งที่อนุญาตเข้าห้องสอบได้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชน หนังสือเดินทาง บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ สิ่งที่ไม่อนุญาตนะคะ มีอะไรบ้าง ห้ามนำหนังสือ ตำราเรียน บันทึกข้อความโพยต่างๆ เครื่องคำนวณ กล้องถ่ายภาพ เครื่องบันทึกเสียง เครื่องบันทึกภาพ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ค่ะ ห้ามนำเข้า ถ้าตรวจพบนะคะ ถือว่าทุจริตนะคะ ถือว่าทุจริตในการสอบนะคะ ในการเช็คสนามสอบนะคะ ถ้าใครได้กรมจัดหางานนะคะ หรือว่ากรมแรงงานนะคะ จะสอบอยู่ที่อาคารสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ที่ถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะคะ สนามสอบนะคะ ผู้สมัครจะต้องไปรายงานตัวที่ชั้น สิบสอง เพื่อตรวจสอบเอกสารแล้วก็ชี้แจงการสอบค่ะ ถ้าใครได้ศูนย์สอบอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ผู้สมัครสอบจะต้องไปรายงานตัวที่อาคาร North Wing Hall เพื่อตรวจสอบเอกสารแล้วก็ชี้แจงการทดสอบค่ะ แผนที่ศูนย์สอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นอยู่ที่กรมแรงงานนะคะ ส่วนนี้จะเป็นมธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาดูศูนย์สอบสำหรับใครที่ได้ศูนย์สอบอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะคะ ให้เราปักหมุดมาที่กระทรวงแรงงานได้เลยนะคะ ถ้าเราปักหมุดมาที่นี่นะคะ ที่กระทรวงแรงงานเนาะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ หน้าตาตึกกระทรวงแรงงานจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรายังจะไม่ได้สอบที่ตึกนี้นะคะ เราจะไม่ได้สอบที่ตึกนี้นะ เราจะสอบที่ตึกด้านข้างค่ะ ก็คือตึกนี้ ออกจากตึกกระทรวงแรงงานมาเลี้ยวขวานะคะ เดินมานิดนึง เราจะเจอกับตึกนี้ค่ะ ตึกนี้นะคะคือตึกสำนักงานประกันสังคมของกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นตึกประกันสังคมนะคะ อยู่ที่ประตูห้านะคะ จะอยู่ที่ประตูห้านะคะ สำหรับใครที่นั่งวินหรือว่านั่งแกร็บมานะคะ แนะนำว่าให้บอกเขาว่ามาตึกประกันสังคมส่งประตูห้าครับ หรือว่าส่งประตูห้าค่ะนะคะ อาจารย์แนะนำเป็นนั่งวินหรือนั่งแกร็บมาจะดีกว่านะคะ ถ้าเรามารถส่วนตัวนะคะ ที่จอดรถอย่างที่เห็นเนาะ จะมีค่อนข้างน้อยนะคะ จะมีค่อนข้างน้อย อาจารย์เกรงว่าจะไม่มีที่จอดรถได้นะคะ ต่อไปนะคะ ศูนย์สอบที่สอง ศูนย์สอบที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ บางคนนะคะอาจจะปักหมุดที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้อาจารย์แนะนำนะคะ อาจารย์แนะนำให้เรานะคะปักหมุดมาที่อาคารนี้ค่ะ North Wing Hall ตัวนี้นะคะ ถ้าเรามาที่อาคารนี้ มันจะง่ายกว่านะคะในการเดินทางเนาะ ตึกนี้นะคะเขาจะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่า หน้าตาของตึกจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเข้ามาที่ตึกนี้เพื่อลงทะเบียนสอบนะคะ พอเราลงทะเบียนสอบที่ตึกนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาข้างๆตรงนี้ค่ะ สังเกตเห็นตึกข้างๆนี้ไหมคะ ตึกนี้นะคะ เราจะสอบที่ตึกนี้กันนะคะ เป็นตึกที่เราจะเข้าไปสอบนะคะ เราเดินมาทางนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีลานข้างหน้าให้นั่งรอตามอัธยาศัยนะคะ นั่งรอ นั่งอ่านหนังสือรอได้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นทางเข้านะคะ จะเป็นทางเข้าห้องสอบคอมพิวเตอร์ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องสอบคอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับใครที่ได้ศูนย์สอบธรรมศาสตร์รังสิต หน้าตาศูนย์สอบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมปักหมุดมาที่อาคาร North Wing Hall นะคะ สำหรับการพามาดูหน้าตาศูนย์สอบก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการให้ข้อมูลหลังการสมัครสอบนะคะ ว่าเราจะไปเช็ครายชื่อที่ไหนนะคะ เช็ครายชื่อมีวิธีเช็คอย่างไรนะคะ ศูนย์สอบมีที่ไหนบ้าง วิธีการดูศูนย์สอบ วันที่สอบ รอบที่สอบ เวลาสอบ การเตรียมเอกสาร การแต่งกายต่างๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนอุบลราชธานีไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook โรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนอุบลราชธานีนะคะ หรือใครที่ดูผ่าน YouTube นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ อ๋อ เรามีช่องทาง TikTok ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เรามีช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ค้นหาคำว่าเรียนภาษาเกาหลีอุบลราชธานีได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะค้นหาเป็นโซวอนอุบลราชธานีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับโซวอนของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่โซวอนอุบลนะคะ แต่โซวอนมีทั้ง หก สาขาเลยนะคะ ก็คือจะมีโซวอนกรุงเทพ โซวอนปทุมธานี โซวอนระยอง โซวอนอุบลของเรานะคะ โซวอนชลบุรี และโซวอนอยู่ที่อุดรธานีนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนอุบลไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ